และแล้วก็ต้องขอกล่าวคำอำลาที่เป็นภาษาญี่ปุ่นว่าซาโยนาระให้กับอากิระนิชิโนะอดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทยที่ถูกบอกเลิกสัญญาแบบฟ้าผ่าไปเมื่อคืนวานนี้ หลังจากพี่แกพาทัพช้างศึกล้มเหลวในบอลโลกรอบคัดเลือกที่ผ่านมาด้วยการตกรอบ 2 ไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบ 12 ทีมสุดท้ายตามเป้าหมายที่วางไว้ ซึ่งสำหรับผลงานของอากิระนิชิโนะในการคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่เฉพาะเกมเป็นทางการในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก 2 รอบที่ผ่านมานะครับลงสนามไป 8 เกมชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 9 เก็บได้ 9 คะแนนจบด้วยอันดับรองบอยของกลุ่มจีเป็นรองทั้งเวียดนามมาเลเซียเพื่อนร่วมอาเซียนของเรา นอกจากนี้นะครับยังได้คุมทีมชาติไทยชุดU23 ลุยศึกชิงแชมป์เอเชียที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพมาปี 2020 ก็สามารถพาทีมผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้สำเร็จ แต่ก็จอดแค่เพียงรอบ 8 ทีมสุดท้ายหลังพ่ายซาอุไป1-0 ในขณะที่อีกรายนะครับคือการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 30 ที่ประเทศฟิลิปปินส์เมื่อปี 2019 ก็พาทีมชาติไทยตกรอบแรก ซึ่งทั้งหมดนะครับนั่นคือผลงานของลุงโนตลอดการเป็นกุนซือทีมชาติไทยกว่า 2 ปีเต็มๆจากนี้ความน่าสนใจจะอยู่ที่ใครจะมารับเผือกร้อนทำหน้าที่แม่ทัพทีมช้างศึกคนต่อไป ในสถานการณ์แบบนี้ที่มีทั้งโควิดและผลงานที่น่าผิดหวังของทีมชาติ ซึ่งจากกระแสข่าวนะครับมันก็มีแนวโน้มว่าเป็นไปได้ 2 แบบ นั่นคือกลับไปใช้บริการโค้ชไทยอีกครั้ง ซึ่งเราก็มีโค้ชดีๆรับ Pro License อยู่หลายคน หรือบางทีนะครับอาจจะเลือกใช้โค้ชต่างชาติเหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้นะครับมีความเป็นไปได้มากสุดนั่นคือโค้ชชาวเกาหลีใต้ที่มีข่าวพัวพันอยู่กับทีมชาติไทยก่อนหน้านี้ ซึ่งถ้าพูดถึงโค้ชคนไทยนะครับแน่นอนว่ามันต้องเป็นโค้ชที่ผ่านการอบรม Pro License และก็เคยผ่านงานระดับคุมทีมไทยลีกหรือมีประสบการณ์ในระดับนานาชาติมาก่อน ซึ่งเท่าที่ดูในรายชื่อนะครับโค้ช Pro License ของเราก็มีตัวเลือกอยู่ 4-5 คน ที่พอจะมีชื่อและยังว่างงานอยู่ตอนนี้ คนแรกก็คือโค้ชจุนจตุพรประมวลบ้านโค้ชจอมเก่าที่ผ่านงานคุมทีมมามากมายทั้งในไทยลีกและทีมชาติ ซึ่งก็เคยคุมชุดU19 และฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยมาแล้ว ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นวิทยากรของ AFC ในการอบรมโค้ช Pro License ของเมืองไทย คนต่อมาก็คือโค้ชโตยศิรศักดิ์ยอดญาติไทยอดีตกุนซือคาตาทัพทีมชาติไทยช่วงสั้นๆก่อนที่อากิระนิชิโนะจะมาคุมทีมชาติ ซึ่งถ้าพูดถึงโปรไฟล์นะครับอาจจะไม่ได้สวยหรูเท่าไหร่ เพราะคนคนนี้ยังไม่เคยคุมทีมใหญ่ๆมาก่อน แต่ช่วงที่ขาตาทัพทีมชาติไทยที่รายวัฒน์ในปี 2019 ก็ถือว่าทำได้ดีมากเลยแหละครับ คนที่ 3 โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะอดีตโค้ชทีมชาติไทยชุดU23 ชุดแชมป์ซีเกม 2017 ที่มาเลเซีย และก็เป็นศูนย์หน้ารับตำนานของทีมชาติไทย ซึ่งตอนนี้ก็ว่างงานอยู่แต่ดูแล้วพี่โย่งน่าจะอยากอยู่เฉยๆดีกว่าตอนนี้ อีกคนที่มี Pro License นั่นคืออิสระศรีทโรอดีตโค้ชทีมชาติไทยชุดU19 และก็เป็นหนึ่งในสตาฟโค้ชของอากิระชุดล่าสุดแต่ก็ยังไม่น่าจะเป็นโค้ชระนะครับผมที่ขึ้นมาคุมทีมชาติไทยในเวลานี้ ส่วนโค้ชไทยคนอื่นๆที่มี Pro License และมีประสบการณ์เหมาะจะคุมทีมชาติไทยแต่มีต้นสังกัดอยู่แล้ว ก็มีพีซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่คุมทีมฮอนอัญญาลาอยู่ที่เวียดนาม ซึ่งไม่มาคุมทีมชาติไทยตอนนี้แน่ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานกุนซือทรูแบงคอกและก็โค้ชง้วนสุรชัยจตุรพัฒน์พงศ์ที่อดีตก็เคยเป็นกุนซือทีมชาติตอนนี้นั่งแท่นผอ.บีจีประทุมน่าจะสบายกว่า รายชื่อของโค้ชไทยก็น่าจะประมาณนี้กับความเป็นไปได้ส่วนโค้ชต่างชาติที่มีข่าวนะครับก็มีแต่โค้ชชาวเกาหลีใต้คนแรกที่มีชื่อหลุดออกมาว่าได้มีการพูดคุยเบื้องต้นรวมไปถึงแสดงวิสัยทัศน์แผนงานต่างๆในการคุมทีมชาติไทยกับสมาคมฟุตบอลไว้แล้วซึ่งก็มีหนังสือดังกล่าวหลุดออกมาทางโลกโซเชียลแต่ทั้งหมดยังเป็นแค่ข่าวลือโค้ชคนนั้นนะครับมีชื่อว่าลีลิมเซียงอดีตกองหลังทีมชาติเกาหลีใต้ชุดลุยบอลโลกปี 98 ที่ฝรั่งเศสส่วนอีก2คนมาจากสายของเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนที่ยื่นโปรไฟล์มาทางอดีตกองหน้าระดับตำนานทีมชาติไทยว่าสนใจจะคุมทีมช้างศึกหนึ่งคือฮองเมียงโบกุนซือชาวเกาหลีใต้วัย 52 ปีที่ถือเป็นอดีตนักเตะทีมโสมขาวระดับตำนานปัจจุบันเขาคุมทีมอูซานฮุนไดมอเตอร์ในบ้านเกิดเคยคุมทีมชาติเกาหลีมาตั้งแต่ชุดเล็กยันชุดใหญ่และก็เป็นโค้ชเกาหลีใต้ในบอลโลก 2014 คนสุดท้ายนะครับคือจุงแซฮองวัย 63 อดีตเพื่อนร่วมทีมของเดอะตุ๊กสมัยค้าแข่งกับลักกี้โกสตาร์และนี่ก็เป็นอดีตผู้ช่วยโค้ชของกูสทิดดิ้งในทีมชาติเกาหลีใต้ชุดลุยบอลโลกปี 2002 ทั้งหมดที่พูดไปนี่คือรายชื่อกุนซือที่มีโอกาสจะเข้ามาคุมทีมชาติต่อจากอากิระนิชิโนะซึ่งเราต้องย้ำกันอีกครั้งนะครับวันนี้เป็นเพียงการคาดเดาจากข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้เท่านั้นส่วนจริงๆแล้วใครจะมานั่งแท่นกุนซือเร็วๆนี้เราคงจะรู้กันแน่ล่ะครับแล้วคุณล่ะครับอยากให้ใครมาคุมทีมชาติไทยคนต่อไปและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟี้ยวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ